สวัสดีครับทุกคน วันนี้ มาซื้อ น้ำหวานนะครับ ก็เลยเห็น ต้นไม้ครับ ต้นไม้สีทองครับทุกคน โอ้ อลังการมากๆ เคยเห็นแต่ที่เขา มา ทำ ใส่กรอบแล้วครับทุกคน ดูสิ มัน อลังการมากๆครับ ต้นไม้สีทองครับ โอ้ เป็นไม้มงคลครับทุกคน ดูสิ มันแบบ สวยมาก เดี๋ยวเรามาดู ใกล้ๆ นี่ครับ ใบเขาจะเป็น สีทอง อันนี้ดอกนะครับ นี่ใบไม้เนี่ยจะมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ ภาคใต้ครับ เป็นใบไม้สีทอง แบบเนี้ยแห่งเดียวในโลกนะครับ ดูครับ ดู สวยงามมากๆเลยนะครับ ดูครับทุกคน มันทองไปหมดเลยครับ แต่เป็นไม้มงคลนะครับนะที่เขาเอามาใส่กรอบแล้วก็ ขายกัน เป็นแบบยิ่งใหญ่มาก มันเลื้อยขึ้นไปเป็น ซุ้มใหญ่เลยนะครับ เรามาดูฝั่งนี้ นี่ครับ โอ้ อลังการจริงๆครับทุกคน ต้นใบไม้สีทอง ดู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  ไม่ได้ดูได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้มี ถิ่นกำเนิดอยู่แถวนี้ครับ อันนี้อยู่ที่ม.เกษตรศาสตร์ศรีราชานะครับ มาดูได้นะครับ ต้นไม้สีทอง เดี๋ยวลองไปดูอันนี้ใกล้ๆ เขาก็จะไปทำให้มันแห้งนะครับ แล้วก็เอาไปจัดใส่กรอบ มันก็จะมีสีเขียวแบบนี้นะครับ สีทอง ใบ เป็นพืชตระกูลชงโคนะครับ มันเป็นเถาเลยไม่รู้เถามันอยู่ตรงไหน แต่มันยังไม่เป็น เดี๋ยวออกมาดูเนี่ยอาคาร ตรงนี้นะครับที่มา ลองมาดูไกลๆครับ นี่ นู่นครับมันขึ้นไปตามยอดไม้เลยนะครับ เพราะว่ามันต้องการแสง ค่อนข้างเยอะ ชื่อ ภาคใต้น่าจะเป็น บูดาโอะหรือไงเนี่ยครับ แล้วก็ ส่วนมากคนจะเรียกใบไม้สีทองครับ เป็นไม้มงคลนะครับโอ้วันนี้เป็นบุญตามากๆเลยครับนะที่ได้มาเห็น ทั้งดอกทั้งใบ มันมีเมล็ดด้วยนะครับ มีฝัก